สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผมมื้อนี้มาพ้อกันกับอ้ายทั่วทีปทั่วแดนครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปโดนนะครับผมก็คืออ้ายทั่วทีปทั่วแดนบ่มีเวลานะครับผมก็คือตอนนี้นะครับผมมื้อนี้สิพาท่านผู้ชมนะครับผมไปเที่ยวอ่าอุทยานวัดป่าดงไร่นะครับผมก็คืออยู่วัดสันติวนารามนะครับ ตั้งอยู่ที่อ่าตำบลบ้านเชียงนะครับผมหนองหานจังหวัดอุดรธานีเฮานะครับ เดี๋ยวบรรยากาศสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งนะครับผมตอนนี้นะครับผมทะดามอ้ายทั่วทีปทั่วแดนนะครับผมได้รถมาใหม่ครับผมก็คือตัว Nissan Almera นะครับผมคือตัวตัวท็อปนะครับตัวท็อปก็สิใช้ Nissan คันนี้นะครับผมขี่ไปเที่ยวหนองหานครับเฮาสิมาเบิ่งว่าบรรยากาศรอบทางแล้วก็อ่าอยู่วัดสิเป็นจั่งใดนะครับผมโอเคครับ
แม่นเยี่ยม
ครับรอบข้างนี่สิเป็นต้นไม้แล้วก็สิเป็นถนนนะครับผม มันจะเป็นลักษณะเหมือน เอ่อ สวนสาธารณะนี่นะครับผม เห็นบ่สิมีทางอ้อมไปสระทั้งเบิดเลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับก็สิปลูกต้นทานตะวันนำแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นสระน้ำแล้วก็ขอบๆก็สิมีศาลาพร้อม นี่ เห็นเนาะศาลาต้นโพครับ นี่มีต้นโพนำไป
กล้วยไม้ไหม
อิหยัง
สวยสวยสวย
เออนี่แม่เขาจะเอาอันอันใบไม้ใบหยังมาใส่
เออเป็นปุ๋ยอันบ่นั่น
ใบไม้แห้งนะ
อืม
เอาขี้ดินใส่ผสมกับอันนี้มัน
อืมอืม
ก็มาปลูก
นี่ล่ะที่แรกอันนี้ล่ะนึกว่าเป็นของปลอมเด้เอ๊ะอันนี้มันเป็นของปลอมมันของแท้บ่ฮู้ว่ามันเป็นของแท้
ของแท้หนวดฤาษี
กล้วยไม้ไว้
อืมนำข้างๆนี่เขาเจ้าปลูกต้นไม้เบิดเนาะเป็นร่มเนาะไปหม้องใดก็นั่งได้เนาะ
แม่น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 ดีเนาะดีเนาะ
ดี
คือแบบว่าเออดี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 
เนี่ยหม้องเนี้ยนั่งได้เบิดเลยนี่
นั่งพักนั่งโต๊ะผมเนาะ
เนี่ย
อืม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 โอ้เขาจะเฮ็ดงามเขาจะเฮ็ดดีอืม
ไปบัดนี้เราสิเข้าไปข้างใน
ขึ้นมานี่ด้วยนี่มีปลานี่นี่มีปลานี่นี่
ต้องให้อาหารปลาบ่
ใช่ใช่ตัวน่ะเห็นบ่ตัวน่ะ มาออกกัน
เออปลาหลายอีหลีเอาพุ่นน่ะ ข้างล่างปลาหลายอีหลี
อืม
ไม่หอดไฟอ่ะ เอาเบียร์เบียร์มาตรง
เวิร์ด
บ่บาปนะบ่
คน
นี่อยู่ใกล้นี่ไอ้ย่างไปเบิ่ง
ปลาบอน มีฮอดมีฮอดปลาข้อปลาเข็ง
ทำบุญให้อาหารปลา
ทำบุญให้อาหารปลา
เอ้าทำไมไม่มีอ่ะไม่มีเลยเนาะโอ้ก็จะเปิดแต่ว่านั่นเนาะ
เสาร์อาทิตย์บ่
เสาร์อาทิตย์เนาะ มันเป็นเทศกาล
อ๋อคนเป็นใจเงินใจค่ะเนี่ย
หยอด
อ๋อหยอดลงงา
หยอดลง
อ๋อหยอดลงหัน
น
อ๋อหันบักอ้ายหยอดแล้วบ่ลูก
หยอด
หยอดแล้วครับสองรอบแล้ว
อ๋อหยอดแล้ว อ๋อหยอดแล้วเลยลูกหยอดแล้วโอ้หยอดแล้วเห็นปลาแล้วบ่
อืม นี่เด้นี่เด้นี่เด้
ได้ ได้ละ
นี่นี่นี่เห็นบ่
อืม
นี่หยอดลงนี่ โอ้ แล้วได้ถุงอาหารอยู่ไส
เนี่ยนั่นนั่นนั่น
เราเน้นในถัง
ในถังนั่นนะ
เข้าไปแล้วไปเลยทีนี้
ยาก็หยอด
มีอยู่มีมีอยู่มีอยู่มีอยู่
ตามศรัทธา
มีอยู่มีอยู่
แม่นเนาะ
ถุงละสิบบาทใช่ไหม
ถุงละสิบบาทก็ได้
แม่นนั่นเด้
อืม
อ๋ออยู่ในถังเลยว่าเถอะ
อยู่ในถัง
ก็ไปหายไรเดี๋ยวมันสีแขนอ่ะไปเอา
สองพันอะไรเงี้ย
อืม
นี่ตะปานั่นเนี่ยนี่ตะปาตะเพียนเลย
ปลาตะเพียน
ป้า ดตะเกียบ
คุณน่ะพืช
โห
ปลานิ่น
ป้าดปลาตะเพียน
ปลานิ่นปลาตะเพียนตัวนี้
ปลาตะเพียนไม่ปี
นี่ จะปลาตะเพียน
เพีย
ปลาดุกนั่นเด้ปลาดุก
เนาะ โอ้คนเอามาปล่อยได้เห็นปะ
แม่น
ปลาตัว
มาเจี๊ยบ
บอกเขาเจ้ากับสิซื้อมาปล่อยไว้ลาลงเลย
อุ้ยเบิ่งมันกัดกันน่ะเห็นบ่น่ะเลือด
อ้าวตัวตัง
โอ
โอ้
้
โอ้ป้าดตัว
อ้า
อะไรอ่ะ
ปลาตัว
ป้าดตัว
ว่าไปไกลเนี่ยมันสิมากัดกัน
เปียมันจะแสบแท้
<laughs>
ไม่เขียววันลงตำๆอยู่เลย
โอ้ยดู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 ป้าดปลาดุกตัวใหญ่ยา
ว้าวมันอับ
โอ้ย
ปลาตัวต้นบาท
โอ้ยดูข้างหลังจะได้กินไหมน่ะนะ
เนียนเอาไปทางหลังนำ
อ้าโถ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 บักหลาเอ้ยป้าดตัวคนเอามาปล่อยเนาะ ป้าดโถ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 
ซุปนานานี่ก็สิมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
แมนแมนแมนทุกไหนมีตัวใหญ่คุณอ่ะโอ้ยนกหนวก จ้า ปึ๊ด อ่า โอ้โอ้โถ
อืด
ป้าดโถ
มันอันกัดกันไรเล็บเปื่อย
มันกัดกัน
เออเออ อืม เออป้าดโถ อืม อันมอง
แสดงว่าหม้องนี้เป็นหม้องพิธีอัน
มอง
โอ้มีร้านกาแฟด้วย
มองอันเอียง
อันถวายอันอิหยังก็
ดีเพิ่ง
เพลิง
อืม
โอ้เฮ็ดเออมีหม้องเช็กอินเนาะพุ่นเนาะถ่ายรูปแหม
เช็คอิน
เขาคือมาถ่ายรูป
ถ่ายรูป
ที่วัดไปถ่ายไหมอ่ะ
แต่ว่าเขา
อ่าถ่ายรูปถ่ายรูป
โอ้มันคือแดดแท้
เดือดกระดอก
แดดกระดอข้ามมาย่ำแดดอุบาท
เอา บรรยากาศดีมากเลยครับผมท่านผู้ชมครับ อันนี้นี่ สิมีต้นไอ้เขียวนี่เขาเอิ้นต้นอิหยังต้นนั่นซ้อนเงินซ้อนทองบ่
มาโอ้ยแม่บ่รู้ต้นควาย
ต้นข่อย
ไม่ใช่ควายต้นนกเนี่ยใบมันใบมันใบมันควาย
เอองาม เออใบข่อยอีหลีแม่น
ใช่ไหมใช่ไหม เออ
แล้วก็ ข้างในนี่สิเป็น อ๋อนั่งชมวิวตัวนี้ไอ้เขียวหม้องนี้ย่างลงมาได้เดะนี่
เพิ่นให้ไหว้พระบ่ล่ะ
ไหว้พระก็ได้
เอานี่บ่
ตรงนี้ไหว้พระก็ได้ ตรงนี้ก็ไหว้พระได้ ข้างล่าง ข้างล่างตรงนี้นี่สามารถเดินลงมาได้เด้นี่ จุ๊บ <laughs> มีตุ๊กตา
ไทยให้ด้วย
โดเรมอนแม่คือว่าเป็นตาย้าน
นึกไปไทยด้วย
โดเรมอนเป็นตาย้านนี่เลย มี <laughs> มีแต่ตัวเป็นตาย้าน เอา
เดี๋ยวเนี่ย
อันนี้เอานี่ อันนี้นี่ต้องถอดรองเท้าแล้วก็ย่างเข้ามา ในศาลากลางน้ำนะครับผมตรงเป็นรูปดอกบัวนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับก็สิเป็น นี่ศาลา ซึ่งเป็นรูปดอกบัวนะครับผม แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะครับผมจะเป็นลูก ลูกนิมิตนะครับผมเป็นลูกนิมิตด้วยนะเขาเอิ้นลูกนิมิตบ่ ลูกนิมิตอ้อม อ้อม สาบัวเลยนะครับ
อันนั้นเห็นบ่รักอันรักอันนั้นเห็นบ่สงสัยอันนั้นสิเป็นโบราณที่มันโผล่ขึ้นมาเนาะเขาเจ้าก็ได้สินั่นแหม ที่ว่าเขาเอิ้นว่ารักหยังอันรักรักรักอะไรวะอิหยังก็แม่พี่ขึ้นว่าหยัง
อ๋อ
ซิมไหมใช่ไหมอืม
สิม มันเป็นเหมือนสิมเก่าดิ
เออ
โอ้ข้างในครับ อ๋อตัวเดี๋ยว ยังไง บรรยากาศข้างในนี่งามมากเลยครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งจะมีดอกบัวจำลอง อยู่หม้องนี้ครับ เป็นรูปดอกบัวนะครับผม เป็นจั่งใดครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ่ง มาเที่ยวมาชม อยู่วัดสันติวนารามนะครับผม เป็นวัดเอิ้นว่าวัดไอ้ ดอกบัวกลาง กลางแม่น้ำนะครับผม บรรยากาศก็สิ ดีๆสงบสงบนะครับผม คนมาเรื่อยๆครับ แต่ว่าการที่จะเข้าไปข้างในครับ เราต้องถอดรองเท้าพร้อมเดะแล้วก็เดิน แล้วก็เดินเท้าเปล่าเข้าไปนะครับผม ซึ่งมันบ่ได้ร้อนเลยนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเที่ยวแล้วนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปเที่ยวไสอีก พี่น้องอย่าลืมกดไลก์กดติดตามนะครับ บัดนี้อ้ายทั่วทิปทั่วแดนก็สิบ่ได้หายหน้าหายตานะครับผมก็สิได้พ้อกันดู๋ๆนะครับผม เพราะว่าสิมาพาไปเลาะหลายหม้องอยู่ วางแผนไว้ว่าสิไปเลาะหลายหม้องอยู่นะครับผม เอาสิเป็นจั่งใดก็กดติดตามกันนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ